สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าขาพาวาดรูปวันนี้น้องชายเราไปสุ่มไม่ใช่
นะ
ไปแลกของขวัญมา น้องได้ของหน่อยแน่ จากช่องหน่อยแน่เวิล
เล็ก
เราจะมา แกะกัน เราได้ของน้องนะ เดี๋ยวเราแกะกันเลย
สวัสดีผมได้ของแดงครับ
มา
มานี่มานี่
ป้าบแล้วนะ คือที่งานเขาแย่งกันเลยนะว่าใครจะได้ของน้องไหนแน่ใครจะไม่ได้ คือเขาแย่งกันมากเลยเนาะ เออเขาแย่งกันนะ แต่สุดท้ายน้องเราก็ได้อะ คือตกใจมากคือแบบ
ไม่เฉย
แต่โชว์ได้อะไรแบบเนี้ยคือแบบว่าอุ้ยอะไรอะอย่างนี้เลยนะ
เหมือนกองสุ่มเลยอะทุกคน
มาดูกันว่าน้องจะได้แหละ เหมือนจะได้กล่องสุ่มเลยอะเดี๋ยวไปเอาคัตเตอร์ก่อน
เอาตั้งไกลแหละตัด
ตัดมาออกจ้า
ออกจะได้
คัตเตอร์อยู่ไหนอะ
แล้วใจ
เอาตั้งไกลแหละค่อยๆไปมันเงียบเนาะ
มาตัดตัดตัดมาตัดตัดตัด มามาดูกันว่าน้องจะได้อะไรไปดูตอนตัดกันเลย
เอาพูดเลย
แกะเสร็จแล้วมาดูกันเลย
กลับมันต้องไปเข้าดาวอยู่แล้วแหละ
จบแล้วนะ
จำไม่ได้
จบแล้วอุ้ย
นั่น
เป็นกล่อง
ยางใส่ยางกินใส่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลับตาเลยหลับตา
เฮ้ยได้ไปได้กินที่ยางเอาไปนั่งให้เขาไปหรอกว่า
ให้น้องหลับตานะ
นึกว่ายางกิน หมูกินนึกว่ายางกิน
เอออะไรเอ่ยครับทุกคน
เออยางใส่นี่เลย
อ่ะลืมตาได้
ใส่อันนี้ใหญ่บ้าน
โอ้ยกล่องสุ่ม แต่โชว์ได้กล่องสุ่ม
เสียงกระดังเลยนะ ได้ยังก็
กล่องสุ่ม
เอามันไม่ใหญ่ ไม่ไปเยอะเขาเลยเนาะ
อยากได้อยากอยากได้อยากเนี่ย
เคยได้ของ
โชว์อยากได้ตัวไหนอยากได้ตัวไหน อยากได้
ได้ของหนุ่ม
อยากอยากได้
ตัวไหน
อีนุ่ยนะที่มัน
ตัวนี้
มาแกะเลยแกะเลย
แป้งอยู่กะ จับได้ของหนุ่มอีนุ่ยเขาก็ได้กันจะได้
แต่ถ้ามาได้ก็บอกเป็นไหน
มีแผลได้มาโซได้ดู จับใส่สองคือมันไปลอยอ่ะ
เขาแข่งกันจะเอาจะตาย
ไอ้หนุ่มโซเดี๋ยวมันให้มันดู
กองสุ่มนะครับ
พอมันจับกันเดี๋ยวมันได้จับก็เหมือนมันให้ แม่มันใส่สองคือไปลอยอ่ะ
โอ้ย กลิ่นหอมมากอ่ะ
แกะดีๆแกะดีๆมันมีดีแกะดี
มันออกอ่ะมัน
หมออดไปนอนแล้วหมออดเมา
มันตัวเจ๊กันไกลสิ
หมูหมูหนักเมาแล้ว
มันจะได้บาคาเนาะ
ที่มือแบบนี้แอกแอก
ๆแกะดีๆไปแกะกล่องดีๆมันมีดีแกะดี
ก้อยขาเทียบเลย
ตีแกมัน เขามันแบบซุดอ่ะ
ไปโดนอย่างนั้นนะ
มาโดนมาโดน
อุ้ยอยากได้มานานแล้วกองสุ่มอ่ะ
เดี๋ยวมันติดคอ
ๆมาพี่เราพี่เรา
เอามันเป็นยังไง
เนี่ยตีแกมันมีถึงแค่ตรงนี้อ่ะ ลูกแกงกับพอกันตีแกมันมีถึงแค่ตรงเนี้ย
อืมนมนม
เดี๋ยวมันติดคอนะเตย พี่ก็ไม่ขี้ไปสองขีดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก้าวไปดูก่อน
เดี๋ยวไปดูกันเลยนะว่าน้องเราได้อะไร มาแล้วแกะได้แล้ว
มันมดขึ้นเนี่ย
อุ้ยมีการ์ด
เอออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
โชว์ปีจะมาให้ดูการ์ด ว้าว ห้ามดูนะอ่ะแกะเลย
แล้วฮื้อน้องแกเหรอฮื้อน้องแกเหรอ
แกะอ่ะฉีกฉีก
เออฮื้อน้องแกแหม
แต่ละคน
เอามามาเดี๋ยวปีฉีกให้จับ เอามือจับรับตารับตา
ฮะ น้ำ
จับจับ
เดี๋ยว
ดึงออกมา และการที่น้องได้ก็คือตัวนี้ เหมือนของปีเลยตาลงให้ หอม
ไม่เอาแล้วยายายไม่กิน ยายทนกินไม่ได้นะยาย
เดี๋ยวมาดูของเรากันว่าได้อะไร นี่เราได้ของน้องชายเรานะ
รับแล้วรับแล้ว
ฉีกแล้ว
ลืมตา
ขอเข้าผู้เยอะ ขอให้ใส่สอบเลย
เดี๋ยวเขาละ
เจ้าขาได้แบงค์เลย
บนเอาพี่เบียร์เลย บนเอาพี่เบียร์เลยนี่ไง
ทุกคน
เอาห้อยกระเป๋า
บ๊ายบา
เอาห้อยกระเป๋านักเรียน
ย